สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน มากินก๋วยเตี๋ยวกับแม่โทมัส แม่โทมัสทำก๋วยเตี๋ยวนะก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น ลูกชิ้นใหญ่ๆนะลูกชิ้นของเยอรมันนะทุกคน เนี่ย พริกนะลูกชิ้น ก็จะประมาณนี้นะทุกคน เส้น ใส่เส้นน้อยมันอืดนะทุกคนแล้วก็ถั่วงอก แม่โทมัสทำกินเองอ่ะทุกคน นะ ต้มเองนะใส่รสดีแล้วก็ลูกชิ้นของเยอรมันนะแม่โทมัสใช้ลูกชิ้นอย่างเนี้ยทุกคน ถ้าใครอยู่เยอรมันก็หาซื้อกินได้นะทุกคน ที่นี่เราไม่ได้กินลูกชิ้นแบบที่เมืองไทยนะลูกชิ้นเด้งอะไรอย่างเงี้ยลูกชิ้นหมูเด้งหรือว่าลูกชิ้นเนื้ออย่างเงี้ย อันนี้เรา ทำกินแบบสูตรสไตล์แม่โทมัสนะลูกชิ้น เยอรมันลูกใหญ่ๆ ชิ้นหมูอ่ะทุกคน นะ แม่โทมัสไม่มีอะไรลงคลิปแม่โทมัสก็จะถ่ายก๋วยเตี๋ยวนะ ก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ของแม่โทมัส วันนี้กินง่ายๆค่ะทุกคน ต้มน้ำรสดีแล้วก็ใส่ซุปสต๊อก กระดูกหมูลงไปแล้วก็ ใส่เกลือใส่พริกไทยนะแล้วก็ใส่ลูกชิ้น แค่นี้ทุกคนแม่โทมัสไม่มีอะไรมาก นะ แล้วก็กระเทียมเจียว แล้วก็ ถั่วงอกเส้นก๋วยเตี๋ยว ลูกชิ้น ผักชีมันไม่ใช่ผักชีของไทยนะทุกคนเป็นผักชีของเยอรมันอะเซลลี่นะทุกคน เนี่ยลูกชิ้นใหญ่มาก อยู่ที่นี่กินง่ายๆนะทุกคน เราจะกินอะไรแบบตามใจก็ไม่ได้ มีแค่นี้เราก็กินแค่นี้แค่นี้ก็เป็นอาหารที่เลอค่ามากเลยสำหรับแม่โทมัสนะ ก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ของแม่โทมัส แล้วก็กินกับน้ำ มาค่ะทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวกับแม่โทมัส ลูกชิ้นของเยอรมันนะทุกคนเนี่ย แม่โทมัสทำง่ายๆ กินเองที่บ้านนะมีอะไรก็ใส่ เนี่ยลูก ถั่วงอกอะไรก็นิดๆหน่อยๆเครื่องไม่ครบแต่ก็อร่อยนะสไตล์แม่โทมัส แม่โทมัสก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามให้แม่โทมัสด้วยนะคะ Phannee แม่โทมัสแฟมิลี่ สำหรับเพื่อนเพื่อนใหม่ที่เข้ามาหาแม่โทมัสนะแม่โทมัสยังไม่ได้กลับไปหา ยังไงก็รอก่อนนะคะเดี๋ยว แม่โทมัสกลับไปหาแน่นอนค่ะ เพราะว่า รอแป๊บหนึ่งนะทุกคนถ้าเข้าไปไวเกินอ่ะแม่โทมัสกลัวว่าเดี๋ยวจะหลุดนะทุกคน ยังไงแม่โทมัสขอตัวกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะ วันนี้ ง่ายๆ สไตล์แม่โทมัสค่ะ แม่โทมัสฝากดูฝากชม ฝากเป็นกำลังใจให้แม่โทมัสด้วยนะคะ เจอกันวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย